แจมือเลยพี่พี่ใส่แจมือเลย
เอาโทรศัพท์ไปดิ เอาโทรศัพท์ไปดิ เอาโทรศัพท์ไปดิ
ใส่กุญแจมือเลย
แม่งเป็นเหี้ยปัญหาแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยเว้ยไอ้เหี้ย เว้ยอ่ะ โอ้โห เว้ยไอ้สัตว์ ได้หยียาแม่งไม่เคยจะจับเหี้ยจับไอ้เหี้ยยาอ่อนเว้ยกระโปรงกระบะซิ่งไม่จับมาบ้างอ่ะ เออ
แจ้งรถมา
เหี้ยอ้วนพุงพุยอยู่อย่างเงี้ยจะไปจับใครก็ทัน
เออน่ะอ่า
โอ้เหี้ย
ไปไปคุยกันกันคนหนึ่งไปคน
ไม่ไม่ไม่
ไป
อะไรกูจะอยู่ตรงนี้ เหี้ยเป็นยาอ่อนที่ผายไอ้สัตว์ เรากุญแจรถมาใส่ยัง
ไอ้ เดี๋ยวบันทึกการจับกุมแล้วไอ้นี่
เอากุญแจรถมาใส่
ส่งร้อยเวรเลย
จะติดคุกอยู่แล้ว
ไอ้ควยมันยาอ่อนเหี้ย เหรอ คุยกับไอ้เหี้ยพวกหัวควยนี่นี่ มันเป็นเหี้ยอะไรของแม่นะวะ
ไอ้ไอ้ เรียกสองศูนย์เนี่ย
เออเรียกว่าตัวเนี่ย
ฮะ
เรียกสองศูนย์นะ
ฮะ
ไอ้แจ้งสองศูนย์นะ
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไอ้สอนอเหี้ยควยฉลองกรุงควยเนี่ยไอ้สัตว์หน้าหยี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งความไง
พวกเหี้ยเนี่ยไม่พ้นขอฝอหรอกไอ้สัตว์ หน้าส้นตีนเหี้ยควยกระบะซิ่งไม่เห็นจะจับมาจับเหี้ยอะไรร้อนกูอ่ะ หน้าหยี เป็นเหี้ยอะไรมากกว่าวะไอ้สัตว์
แจมือเลยไหมพี่
เดี๋ยวแจ้งความเลย
ถ่ายไว้อยู่ใช่ไหม
ต้องแจ้งความ
เรากุญแจรถกูมายังกุญแจรถกูอยู่ไหน กุญแจรถกูอยู่ไหน
ไม่ให้ไปอยู่นี่
กูถามว่ากุญแจรถกูอยู่ไหนมันของส่วนตัวกู
ก็อยู่นี่ไง จะไปไม่ได้มันอาจจะติดคุกก็ได้นะ
ฮัลโหล มันมีสิทธิ์เอากุญแจรถไปปะ หรอ มันมีสิทธิ์เอากุญแจรถไปปะ เอองั้นมึงเอากุญแจรถมามึงเอารถกุญแจรถมาพ่อกูบอกว่ามึงเอารถกุญแจรถกูมา ไอ้หน้าหีนี่มึงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ บอกให้มึงเอารถกุญแจรถกูคืนมา หมามึงเป็นเหี้ยอะไรไม่เอาคืนวะ โอ้ รถก็รถกูเองมันดึงมันเหี้ยอะไรมันจาอ่อนไม่ควาย
อ่าครับครับครับ อ่าครับไม่เป็นไรครับครับครับ
หน้าเหี้ยโจรแม่ไม่จับจับกูเลยจาอ่อน แค่นั้นก็จบเหี้ยมันดึงแจเวให้มากเรื่อง ดูดูเอกสารมันก็ดู ไม่ใช่มาดูกุญแจพ่อมึงกุญแจบ้านพ่อมึงคีกุญแจคีข้อมูลได้อะถามนี่ไอ้สัตว์ เหี้ย ไม่ต้องมารังเกียจพวกมึงอะน่ารังเกียจมากเลยไอ้สัตว์ตำรวจบ้านพ่อไม่เห็นจะทำงานทำงานเลยไอ้สัตว์
เราเรา เราเข้าที่โรงพัก
อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเข้าไปติ๊กติ๊กไม่ต้องเอาเข้าไป
ไอ้ทำไมไม่อาย
ไม่ต้องเอาเข้าไปติ๊ก
อ่ะ
ไม่ต้องเอาเข้าไป
อะไร
ไม่ต้องเอาเข้าไปติ๊ก
ไว้ไปเลย
ไม่ต้องเอาเข้าไป
ตำรวจมาพ่อปฏิบัติหน้า
ไม่ต้องติ๊ก ช่างมันไม่เป็นไร
ปากโคตรสถุนเลยสัตว์
ไม่เป็นไร
ล็อกกุญแจเข้าโรงพักไปเลย
แต่เดี๋ยวแจ้งความเลย
น้อง
กูพักของกูอะไรกูฆ่าใครยังกูเหรอ กูฆ่าใครยังเหรอโจรแม่งไม่จะจับกันเลยสัตว์ ยาวอ่ะชิบหาย
ตอนนี้เราต้องเข้าโรงพักก่อนนะ คือพบว่าไง